โอ้โห สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามา เล่นหมาป่าเดียวดายกัน ไม่เคยชนะแบบจริงๆจังๆสักทีเลย ต้องตั้งใจเล่นบ้างแล้วแหละ เห็นปะ ยังไม่ทันไรเลย อือหือ
โทษ
โอ้โห สุดยอด มา โอ้โห เลยยับมารอบที่สี่ อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยมองไม่เห็น เงา มารอบที่ห้า อย่าทำแบบนี้ได้ปะ โอ้โหอย่างแม่น <laughs> ทุกคนเราจะชนะได้ไหมอะ ไม่ดี โอ้โห เอา โอเคทุกคน เราเจอกันใหม่ค่ะ หมาป่าเดียวดาย